หางของนางเงือก
ว้าวเรามาอยู่สองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว
เย้
ตามที่ป๊าป๊าเคยบอกไว้ว่าป๊าป๊าเนี่ยฝังสมบัติในหลังบ้านในต้นอะไรนะคะลูก
มาม่า
เราเนี่ยจะไปขุดหากันเลยค่ะทุกคนไปกันเล
ใช่ค่ะไปกันเลย
ย เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนคืออะไรคะลูก
ไฟ
ไปขุดกันเลยค่ะทุกคนทุกคน
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะท่านผู้ชม ทุกคนเราเห็นแล้วโอ้ทุกคนเห็นสีเทาๆไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
น้ำตาลนะคะ จะได้ราคานี่
โหทุกคนมันใกล้จะได้แล้วนะคะใช่ค่ะ
ข้าคือเจ้าที่ของที่นี่
ตัวอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็พบกับช่อง
ค่ะ
Oh my god นะคะ
โอ้ my god ค่ะคน
ก็คือตอนนั้นเราได้ขุดสมบัติมานะคะอันนี้จะเป็นที่ขุดนะคะ
อ้าวมีเสียงขอเรียก
อันนี้เป็นที่ปัด
เนี่ย
มีอันนี้เป็นที่ค้อนเราก็จะไปขุดกันเลยเราจะเริ่มขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่ามันจะเริ่มเอาอุ้ย
โอ้ยอันนี้ก็อันนี้ค่ะ
ตัวตัว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ โหโอ้เราก็ได้อันนี้มานะคะมันจะเป็นสมบัติชิ้นแรกที่เราเจอนะคะก็จะเป็นพลอยสีเหลืองค่ะ
สีทองทองแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคนพลอยชิ้นที่สองเป็นสีฟ้านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นสมบัติชิ้นที่สองของเรา
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าเราขุดเท่าไหร่มันจะอยู่
Oh my god.
ก้นเลยใช่ไหมนี่ใช่ไหม
เออใช่ทุกคนคะแล้วก็เลือกสีเขียวนะคะสีฟ้า
อุ้ยได้สีฟ้าเราก็มีตัวช่วยมานะคะก็คือน้ำนี่ฉีดไปมันก็จะขุดได้ง่ายขึ้น
สีเขียวอีกแล้วเหลืองสี
สีฟ้าเนี่ยค่ะ ทุกคนบัตร ทุกคนคะเราได้หอยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเราได้หอย เราชอบมากเราดีใจมากวันนี้ทุกคน เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เจอนี่
แล้ว อันนี้เป็นสีแบบใสๆขาวๆนะคะโอ้
ของพี่จุ๊บ
โอ้
ให้ลูกคอให้
เราเจอสองอันเลย โอ้ เราได้หอยอีกแล้ว
หางของนางเงือก
โอ้ นี่มันหอยจริงเลยอ่ะโอ้มันมีหินด้วยอ่ะทุกคน
โอ้โหอันนี้เหมือนน้ำแข็งมากเลยค่ะ ไอ้เหมือนน้ำแข็งกินแต่ไอ้มันกินไม่ได้
นี่ก็จะเป็น สีโคล่า
แล้วอันนี้สีอันนี้หอยนะคะ มันก็นี่สี เหลืองสีเขียวนะคะ เฮ้ยอันนี้สีอะไรอ่ะ สีเขียวเฉยๆนะคะนี่ของเรา
รวยเราจะรวยรวยรวย
ด้วยด้วย ด้วยด้วยด้วย หอยหนึ่งสองสามสี่
สามสี่ห้าหก
ห้าหก ครบสี่อันนะคะ
นมแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
หาสี่ ห้าหกเจ็ด
เราก็มีหอย กับยังไม่
พลอย
เออ
มีอันนี้เยอะมากเลยค่ะ
มีประมาณ สิบ เจ็ดอันนะคะ
อันนี้เหมือนน้ำแข็งมากเลยค่ะ
ช่าง
กินค่ะ
เหมือนน้ำแข็งมาก
ให้ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเลยนะคะ
น้ำแข็ง กดไลค์กดแชร์อยู่ค่ะ กิ้ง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 ค่ะ
บ๊ายบายกลับชิมันนี่กลับไปกับชิมันนี่กลับชิมันนี่กลับไปกับชิมันนี่เนี่ยอ่ะไปกันชอบไปกัน